อาหารเช้าพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
ครั้งแรก เออ เอาครั้งแรกที่ตักให้โต โอ้ย หมอ
นักวิน กินข้าวพี่น้อง
รอบแรกได้หลาย รอบหน้าย่านได้หน่อยนะ
ก้อยปลาเลยพี่น้อง วันนี้เจ๊แซงเข้ามาอีกแล้ว อันยังเฮ้ย ฮะ อันละพัน ตัวซื้อ 5,000 เฮ้ย ตัวกินจะตาสวดโลด
Thank you. เราจะกินข้าวพี่ ลูกชิ้นพี่
อยากให้ก็กินก็แนมซื่อๆ ก็สิบ่ได้ เจ๊ก็บ่แนมตาเขียวหลืมๆ วายไปได้เนาะ ซื้อกินเด้อ เอาตังมานั่งพี่ติ
เอาจ้าง
มานั่งเฮียงข่อยนี่ไว้
นั่งบ่ได้
เป็นหยังเลยอ่ะ
ค่าต้นไม้
เป็นหยังมันสิค่าน่ะ
ยับของต้นไม้ก็บ่ยับ แหย่เข้ามาอยู่
นั่งนี่ก็บักแหลมว่านี่ยังนั่งได้
นี่แต่เอาน้ำเชิญเอาอันยังออกไปเฮ็ดของหมูอยู่นั่น
ไปโลด แซ่บพี่น้อง สมๆ จักหน้อยหนึ่ง
แต่ว่า
ขอทาเลย
ตัดมาว่านนี่เช็ดของเนาะ ว่านก็เจาะว่าน ใส่จอกเลย จอก ห้ามยังลูก
ไปเจาะคักๆ อยู่ครับ เจาะมันแพง
ครับพี่ จอกน้อย จอกใหญ่ จอกกลาง โอเค
ที่ขาวเรียบร้อยเบิดทุกคน
โอเค
2,000 ที่มีเงินทอนไหมหนอ พอได้ละ ละเอาอย่าง 2,000 บาท มันก็เหลือที่ตู้ให้หนู
บุฟเฟ่ต์ก็ได้เหรอ
เอาละ เขาจะด่าเท่าไหร่
2,000
แต่เสียง อะล่ะ
เท่าไหร่
เสือพวงงามๆเนาะแต่อยากบาย
บ่บ่ได้ให้บายยาม
อยากเสร็จมือดอกใจที่จริงก็บ่ได้อยากบายจะจักดีดอก ขี้ได้คือเจ้าพระอยากบาย
ขนมเหรอขายอยู่ลุง
ขนมหยังขนมเพชรนะ จะไปเปลี่ยนอยู่ใช่ขนมจะไปเปลี่ยนไปจะอุ้มมาให้ไปเปลี่ยนอยู่ เปลี่ยนขนมเพชรมาขาย
มันราคามันเขาเคยกิน
มันแซ่บอยู่
ราคามันนั่นก็ แล้วก็มากิน
มาเอาเถอะสามสี่ห่อ ผู้หนึ่ง เหมือนเบิดไว้พี่แจม
ราคามันก็แพงนะ
อืม
เป็นขนมไทย
จะย่อยไปเปลี่ยนอยู่ แต่คุณโทรมาให้มาเบิ่งร้านไพ่ <laughs> เห็นแต่
เป็นสด
ห้อยตีนก็ยังบ่เห็น เขาบอกเขามาใหม่แล้ว
อ้าโธ่เสร็จผม
ตายมาแต่ใช่เนี่ยมันคู่ใส่เมื่อกี้นี่ได้เนี่ย
จำคำเดียวก็จนพ้นจนว่า
อย่าปาก
เอาแล้วล่ะ
กินเถอะคือเป็นหยัง วาสนาจะบ่มี
มันละซองลูก นะอัน1,000บ่เอาได้อีกบ่ไม่ได้น่ะตื้อมาไม่
เอามันเบิดเลยสักพันกีบพอวะ
แล้วเจียวไปเลย
เออขนมอมมาซะเลย
สองอันลูก
ขนมอมสองอันเนี่ย
สองอันลูกโอเค
ผักกาดแปรๆด้วยเนี่ยอย่างเก็บมาขึ้น ตดเลย
เอาห้องมาที่มันกิน เดี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยวนะ แซ่บ มักกินแบบนี้แหละ ข้าวอาหารเช้า อิ่มละ ลมพี่น้องเอ้ย ยายเงิงปิ้งเขียดกิน เขียดโซ่จ้ะนะ เห็นมากินในน้ำนะ
เจ็ดแปดโต เออ ครับ จับ ได้ด้วย มันนี่ แล้วปุ๊บมัน โดดก็แล้วก็ช็อต
คือไปทางใดก็ซื้อน้ำแข็งมาให้หน่อยเด้อ กับผ้าอัด ผ้าอัดอันทง18เด้อ มันเบิดเดือนเดียวลง
กับว่าปี
อัดหาแล้ว เขาอัดได้ เขาให้อัดให้ได้ อัดผ้าให้เอื้อยเขาก็ว่าแล้ว
ไป ว่าซื้อบ่ไก่
หึ
นี่เอิ้นซื้อเบอร์ไก่คือบ่แล้วเอิ้น โมดำหน่อยเด้
หมูหน่อยนะ
หมอขาวมันแนวยาวๆ ดูดไปดูดกับซื้อเบอร์ไก่หน่อยดูดอยู่หั่น
หมอดำน่ะแบบหน้าสั่นๆ
เออ
ตุจีหอมแก้มมันอยู่วันน่ะ
หมอน่ะหมอดื้อ ดูดหมู หมอนอนอยู่กลางคืนคืนนี่ มาถึงเงี้ยเด้อ บ่แหลลงมานั่งนอนยืนเผานั่งเผา
มันเป็นยังมันหนาว
หมอน้อง ห้อง ตอนมันออกแต่แม่มันเนาะ เอาออกแต่แม่แล้วก็มาเลย มาห้องมาเคาะอันใหม่ในประตูนั่น บุมบั่มบุมบั่มว่าซั่นบ่ไหวว่าซั่นลงมาเปิดเพลง <laughs> จะได้มิดออดออดออดนอนเฉยบัดแน่เพิ่นว่า
บักแหละบักแหละต้องมาเผาหมูเมื่อคืนนี่
เอาจะ เออ
<laughs>
แล้วที่ขึ้น เหมือนคนนอนก็ยาว่าเอาพรมกับสาดชอบมอนมานอนมันอยู่นี่นี่โอ้โธ่ หมอน้อยหมออันนั่นหมอดำมันนอนดีดอก สั่นนะก็กกับ
แต่อีต้น
หมอนั่นที่สอหมูดีเออ
หนานะ หนาสันๆนะ
หมอนั่นที่สอหมูดี
ตุ้มผมยังบ่ให้หมูต้มตุ้มได้
อืม
ไปกุ้มดูดออกคันเอากินแล้วไปหายกะตีนนะครับไปสาวโลด
ว่าไปซื้ออ่างมาให้ครับ
มาเป็นตะแพงนะหมูกันเลย
ไปซื้ออ่างมาให้ ซื้ออ่างสองอันนี่
พอจำแล้วเถียงอีกพี่น้อง พายเด้อลูกค้ามาเลย มือข่อยยังเปื้อน
เอายังไง เอาตามสบายเลยเอาเลย
โกโก้นี่คมปั่นทำบางหน่อยนะสาวนุ่งขึ้นบอกกิน ไปแค่กิน
ไปแท่นมาเปลี่ยนใหม่บ่
ฮะ
ไปเปลี่ยนใหม่หมอบ่
เปลี่ยนใหม่ให้หมอได้แค่ทะลุให้หมอ มันเบิดอายุบ่มันจังคม
โอ้ตัวซีมมันก็บ่ได้เปิด
ชิมล่ะ
ซีมน่ะ ก็ธรรมดาแบบโกกุ
ก็ไม่ไง <coughs> พอชิมสารเพิ่งคืนปะ เฮ้ยมาเอาเนี่ยนะเฮ้ยมือมันมีแต่เขานี่ล่มคือเก่าพี่น้องมือนี่ ขอเช่าขนมใหม่แล้วไปเปลี่ยนซะก่อนเนี่ย เปลี่ยนเอาขนมเพชรมาเนี่ย ขนมเพชรมันสิเบิดตัวนี้ ขายดีกว่าบ้านได้พี่น้องเอ้ย น้ำมาโลหนึ่งเมื่อวานนี่50กว่าถุง ยังเหลือทีถุง เหลือ4ถุงปัจจัยมาขายของถา โอ้ยใจเอ๋ย
มันเบิด มัน ง่าย
เจ้ายังมาอยู่นำข่อยได้นั่น อยู่ละเปลือง
มันเรียกพอดีกระเทือนเลย
อยู่ละเปลืองกินของข่อย
ว่าข้าข่อยคายให้ อย่านะอย่าเถียงนะหรือจะเถียง
ไปเชิญมาขาย
ไปไหนได้เถอะ
ไปแล้วไปซื้อของให้
บ่ได้ ไปเอาห้าวหน้ามาให้ เดี๋ยวมาหาตื้อเพื่อไก่
เนี่ยก็
หาตื้อเพื่อไก่
อยากก็เป็นหวานนะบักแหล่นะ บ่
แล้วตัวขาวชื่อยังวะตัวขาวจะชื่อยัง ตัวขาวมันเป็นตะแพงไง แอลผัด ก้นผัดรีบๆจักหน่อยหัว แล้วอันนั้นไปใหญ่ๆนะ
ผัดห้องเชียงกับคือหมูได้นะ
เสียงออดออด
<laughs>
เสียงห้อง เสียงก็คือหนูเลยเด้ ค้างวะ
ขอฟังแล้วแพ้เมื่อวานเนี่ย ย่างลงไปแล้วมาเพิ่นได้เสียงเพิ่นน่ะ บางเทื่อน่ะอ๊าด <laughs>
เพราะมันอยู่นำแม่มันเด้มันมีสองตัวแล้วให้
มันยังอ้วนอยู่เข้าไปแล้วบ่ตัวหนึ่ง
ยัง มีสองตัวแล้วเราเอาไว้ให้สองตัวเราเอาไว้ให้เบิ่งเราอะคันนั้นเจ้าบ่เอาตัวหนึงแล้วก็สิต้อนเรา
อืม
ตัวนั้นมันเป็นลายจุด เป็นหมูลายจุด
ตัวนี้แหละหนาหักมัน
จับ
หนาสันๆจ้ะ
แล้วก็บอกแล้วก็ว่าให้เอาตัวขาวมาให้เลยถึง
ยายเขียวมาเอิ้นอันหยอกอันลูกชายยายเงิงมื้อเช้านี่ บ่คิดฮอดผู้สาวบ่เฮ้ยว่าซั่น
เขาก็ได้หนึ่ง ตัวดำเขาก็ได้หนึ่งเดือนเต็ม มาว่า
เดือนหนึ่งนะ
เออ ตัวขาวนั่น เดือนหนึ่งกับ2 มื้อ
ตัวขาวเดือนหนึ่งก็สองมื้อตัวดำน่ะเดือนเต็ม หมูเดือนหนึ่งบ่ฮะ
เดือนหนึ่ง
ก็เฮิงเติบอยู่เนาะ
เอ้าของเราบ่ได้เอาออกแต่แม่
อ๋อ
มันมีไผเอาออกแต่แม่มันเดี๋ยวมันจะพี่จำนั้น
พี่เนี่ยมันยังอุดวอยู่เออเมื่อคืนมันห้องเพราะยาแหล่ได้ลงมานอนเผา <laughs>
บ่ได้ห้องซื่อๆมันไปทำลายอันที่
ไม่เห็นอะไร
ทำลายประตูบุก
<laughs>
ตัวเดียวหั่นแหละวุ่นวาย
บักดำมานอนเฉย
โอ้ยก็จอดอยู่ ของแม่มันสองตัวหนึ่งอันนี้นะ
อืม
มันนั่น ท้องเทิกซ้ำเราอ่ะเขาก็เอาเบิดเรา
อืม
ตัวแดงนั่นก็เอาแล้วเราอ่ะ
อืมก็
ว่าเนี่ยมันอยากได้ตัวแดงแล้วก็ให้หักข่อยบอกเขาก็สรุปตัวแดงก็เลยบ่เอา เอาอัน เท่าซะ มันเป็นดำมันเนี่ยมันอยากออกนะมันดำก็ดำเอาห่ำอันนี้มัน
มันออก
คล้ายๆแบบว่า
มันออกต้มหมอกหมอก
มันเป็นตัวหมอก
บ่ติ้งบ่นิ่ง
ตัวนี้ได้งาม
หาซื้อของกับพี่น้อง